เกินเวอร์เกิน สวัสดีทุกๆคนค่ะ เป็นการไลฟ์บน YouTube ครั้งแรก บนช่องเด็กจิ๋ว Small World ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะป๊าป๊าเห็นไหมข้างหลัง
ดูดูดู
อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเวลาอันนี้มันเป็น mirror เนอะเป็นกล้องหน้ามันจะเป็น mirror ใช่ไหม มาแล้วสวัสดีค่ะ น้องนันนลินน้องเปปโปโอ้โหขึ้นเร็วมากอ่านไม่ทันอ่านไม่ทันสวัสดีค่ะ คือวันนี้นะคะเราจะไป อิตาลี อีกแล้ว flight เดิมสายการบินเดิมที่เคยตกเครื่องเมื่อปีก่อนเนาะ
แคมูลมาเวลาเดิมไหมคะ
ไม่เวลาเดิมสิถ้าเวลาเดิมมาพรุ่งนี้ค่ะก็ตกเครื่องสิคะตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะนี่เห็นไหมเข้าแถวแล้วเข้าแถวแล้วมาเป็นคนแรกของแถวเลยคิวแรกเดี๋ยวจะเช็คอินตรงนี้ค่ะเคาน์เตอร์อยู่นี่เคาน์เตอร์อยู่นี่หันไปมองหน่อย เจ้าหน้าที่ยังไม่ มาก่อนเจ้าหน้าที่นานมากนะคะเจ้าหน้าที่ยังไม่มาน้องๆคะอ่านไม่ทันค่ะช่วยด้วยค่ะเมนขึ้นเร็วมากอ่านไม่ทันนะเดี๋ยว มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อ่านไม่ทันขออนุญาตนะคะ จะบอกว่าอ๋อมุมสูง
มุมสูงป่ะ จะได้ผอมหน่อย
<laughs> ได้บอก จะบอกว่า เดี๋ยวช่อง Small World ช่วงวันที่29ใช่ไหม29 เมษาถึง 11เลยเหรอ11พฤษภาเนี่ยนะเราจะไม่มีคลิปปกติลงนะคะเราจะไลฟ์สดจากอิตาลีเลย
ถ้าได้ไปนะ
ทุกๆวันถ้าได้ไปนะเดี๋ยวถ้าได้ขึ้นเครื่องจะไลฟ์สดจากอิตาลีทุกๆวัน
วันละกี่รอบคะ
วันละกี่รอบไม่รู้เอาแบบถ้ามันมีเน็ตอะถ้ามันมีเน็ตนะคะเราก็จะไลฟ์บรรยากาศสดๆให้ดูสวัสดีทุกคนนะคะน้องพิมพ์ล่ะคะน้องพิมพ์อยู่ตรงโน้น
ไปดูไหมคะไปดูไหมคะ
ไปดูน้องพิมพ์แต่คุณแม่ต้องเฝ้าแถวไว้ก่อน
เดี๋ยวปลาเฝ้าให้ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่พาไป เดี๋ยวคุณแม่กลับกล้องนิดนึงนะคะเอากลับกล้องจะมองเห็นไหมได้สิ Are you sure you want to stop streaming? No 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 กดผิดกลับกล้องตรงไหนคะอ๋อตรงนี้โอเค เอามือไปบังอีก <laughs> มือไปบังตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องพริมนะคะคนเยอะเลยวันนี้สนามบินคนเยอะมากเพราะว่าหยุดยาวจะหยุดยาวมั้ง นี่อากงอาม่าอีไก่ก็มาส่ง นี่น้องพริมทักทายหน่อยแล้วไลฟ์อยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แกะตอบเลย
เร็วมากโอเค
เด็กกำลังดูคลิปของเด็กจิ๋ว
รักน้องพริมน้องพริมทุกคนอวยพรให้เดินทางปลอดภัยขอบคุณทุกคนด้วย
ขอบคุณค่ะ
นี่พิษ
เคมูลค่ะตบเครื่องแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ ไม่ตกนะคะเราไม่ตกแล้วค่ะ
ฮะ โอเค
ไปอิตาลีนะคะ เราจะไปอิตาลีใช่ไหมเดี๋ยวทุกๆวันที่เราไปอิตาลีอ่ะเราจะไลฟ์ทุกวันเลยเป็นทำคลิปเข้าช่อง
ใช่ เราจะไม่ถ่ายคลิป
Small World ใช่ไหมคะ นี่พาใครมาด้วยคะเนี่ย
อาม่ากับอากงกับพี่ไก่
อาม่าของอีไก่นี่ไม่ใช่ที่ถืออยู่เนี่ย
โยโกะ
โยโกะแล้วหมีหมีเอามาไหมหมีหมี
ไม่เอา
เอามาหมีหมีอยู่ในกระเป๋าเอากระเป๋าเขาอยู่ไหนอ๋อกระเป๋าอยู่กับป๊าป๊า หมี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 เขาอยู่ในกระเป๋าน้องๆเม้นกันเร็วมากคุณแม่อ่านไม่ทันจริงๆต้องขอโทษนะคะสวัสดีทุกๆคนเลย
มานะ
ดูสิน้องพิมพ์คุณแม่ให้ดูไหมนี่ คุณแม่ให้ดูเม้นขึ้นเร็วขนาดนี้อ่านทันไหม
พูดเลย
อ่านทันไหมลูก <laughs> ช่วยกันอ่านหน่อยแม่ก็ตาไม่ค่อยจะดี
อ่านไม่ทันเลย
เร็วมากนะคะ
โอ้โหเร็วมากเลย
ทุกคนรับทราบนะรับทราบยังคะ
ว้า
รับทราบนะคะน้องพิมพ์ประกาศอีกทีนึงเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ประกาศว่า
นี่คือ ประกาศว่าตอนนี้นะคะ
เอาแม่เอามือไปบังกล้องขอโทษ
มันขึ้นเร็วมากเลย
ไม่ใช่ประกาศว่าคลิปเด็กจิ๋ว Small World จะเป็นไลฟ์จากอิตาลีตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 11
11
โอเค ขึ้นเครื่องกี่โมง ตี 2นะคะตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มเท่าไหร่อ่ะนั่นแหละเกือบๆ 5 ทุ่มแถวก็เริ่มยาวเรามาตั้งแต่ 4 ทุ่มเราก็มาเข้าแถวตรงโน้นเราไปสายการบินกาตาร์แอร์เวย์สนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อเครื่องที่โดฮาก่อนนั่ง 6 ชั่วโมงไปถึงโดฮากาตาร์แล้วก็นั่งอีก 6 ชั่วโมงไปอิตาลีไปลงที่มิลานนะคะ ตอนนี้คนเยอะอย่างมาก ขอให้โชคดีขอให้รวยๆขอบคุณค่ะ เรียกชื่อโอ้ไม่ทันอ่านไม่ทันน่ะ ดีใจ <laughs> ขอโทษนะคะอ่านไม่ทันจริงๆคุณแม่อ่านไม่ทัน สวัสดีทุกคนเอาเป็นว่าสวัสดีทุกคนขอบคุณทุกคนที่อวยพรเดี๋ยวคุณแม่จะเดินกลับไปที่แถวแล้วนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ใกล้มาแล้วไหม ไอแถวนู้นที่ยาวๆเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าแถวเช็คอินปกติใช่ไหมแต่เราเนี่ยทำเว็บเช็คอินมาจากบ้านแล้วคือทำมาจากอินเทอร์เน็ตอ่ะมันจะมีช่องตรงนี้เขียนว่า เว็บเช็คอันนี้เว็บเช็คอินนะคะ เราต่อแถวไว้แล้วเดี๋ยวเรามาตรงนี้ เว็บเช็คอินจากบ้านมาแล้วเราก็มาต่ออีกแถวหนึ่ง ป๊าป๊าช่วยอ่านหน่อยสินี่ ช่วยอ่านหน่อยมันขึ้นเร็วมากอ่านไม่ทันเห็นไหม ป๊าอ่านทันไหม
โอ้โหตัวมันเล็กอะเดี๋ยวถอดแว่นก่อน
ตัวมันป๊าถอดแว่นก่อน เอาป๊าทำไมไม่ใส่สองหน้าอ่านไม่ทันเขาส่วนใหญ่บอกให้เที่ยวสนุกและเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
โอ้อ่านไม่ทันจริงอะ
สัญญาณดีชัดเจนดีไหมคะแต่ตอนนี้เราใช้ Wi-Fi ไงของ Wi-Fi AIS Wi-Fi ของสนามที่สนามบินมี AIS Wi-Fi ใช่ไหมแต่ถ้าไปที่นู่นน่ะมันจะต้องใช้เน็ตอ่ะ ไม่แน่ใจว่ามันจะ work ไหมไง
ไหนถามน้องๆสิจะติดตามกันไหมอะ
ในก็จะติดตามไปอิตาลีใช่ไหมใครอยากให้ไลฟ์มาจากอิตาลีบ้างคะเม้นเลยเม้นบอกหน่อย
ที่อิตาลีอะ ถ้าไม่มีจะต้อง
ใช่ถ้าเกิดว่าไม่อยากเที่ยวอิตาลีคือไม่อยากไม่รู้ว่า
ไลฟ์นะคะ
ชอบหรือเปล่าไงบางทีเด็กๆอาจจะไม่ชอบไปอิตาลีไปดูวิวดูสถาปัตยกรรมแบบเนี้ยก็ไม่ไลฟ์ ไลฟ์ไหมคะ ให้ไลฟ์ไหมอ่านสิ
ไปวันไหนไปวันไหนอย่าง
<chuckles> ไปวันเนี้ยค่ะไปวันเนี้ยแหละค่ะ
ผมอยู่มิลานชอบชอบ
อยากค่ะอยากโอเคถ้าเกิดว่าอยากจะดูใช่ไหมคะคุณแม่ก็จะได้ไลฟ์มาจากอิตาลีเลยแต่ในกรณีที่คุณแม่หายไปไม่ต้องตกใจ <chuckles> อาจจะแปลว่า
<laughs> เข้าป่าเข้าเขานะ
ไม่ใช่สัญญาณมันอาจจะไม่มีพอสัญญาณไม่มีไลฟ์ไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยปกติคลิป Small World จะลงทุกๆวัน 4 โมงเย็นใช่ไหมคะก็อาจจะเปลี่ยนเวลาแต่จะพยายามให้มีแต่เปลี่ยนเวลาอาจจะต้องรอให้เข้าที่พักก่อนแล้วก็ไลฟ์เพราะว่าที่พักมันจะมี
ตีสามตีสี่อะ
Wi-Fi ไง
เวลาต่างกี่ชั่วโมงครับวันจะไปน้องสิ
ที่โน่นจะสมมุติว่าเรา บ่ายโมงเขาจะ8 โมงอะเขาจะช้ากว่าเรากี่ชั่วโมง5เหรอ9 10 11 12เขาจะช้ากว่าเรา5 ชั่วโมง
ถ้าเกิดชายมูลตื่น8 โมงแล้วเริ่มไลฟ์เนี่ยเท่านี้กี่โมงครับ
แม่ตื่น8 โมงเริ่มไลฟ์ที่นี่จะบ่ายโมง
บ่ายโมง
เราจะพยายามไลฟ์เวลาที่เมืองไทยยังดูได้อยู่แล้วเราก็มีอินเทอร์เน็ตใช้อะค่ะ
แล้วเผื่อเราเข้าที่พักที่อิตาลีครับ2 ทุ่มจะเป็นเวลากี่โมงครับ
ถ้าเราเข้าที่พักที่อิตาลี2 ทุ่มที่นี่จะดึกมาก2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6 ทุ่มตี 1
ตีหนึ่งน้องอยู่กันไหมครับ
ตี 1จะดูไหมคะ ไม่ได้ต้องนอนแล้วค่ะเด็กๆงั้นจะพยายามไลฟ์ไม่ดึกแล้วกันนะคะ
รุ่งเช้าเหรอครับ
เดี๋ยวเขียนว่าอะไรเป็นครั้งแรกที่ไลฟ์ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาใกล้จะมาแล้วเราจะเช็คอินละเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่อิตาลีคลิปหน้าเลยเนาะ
นะเดี๋ยวพาไปดูนี่ไปกินก่อนนะ
แล้วเราจะพาเข้าไปใน lounge ด้วย ผ่านเข้าไปข้างในก่อนงั้นจะต้องเป็นอีกคลิปนึงไหมไม่งั้นจะรอเจ้าหน้าที่นานไม่รู้เขาจะมาอีกกี่นานเท่าไหร่อ่ะ อาจจะ5 ทุ่มเราก็ต้องรออีก20 นาทีนะแม่คาดว่าแบตแม่จะหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือเลยอะค่ะ โอเค
คอยติดตามกันนะครับ
ถ้าอย่างนั้นรอติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย กดตรงนี้กดตรงนี้บ๊ายบาย